สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีโม้ทุกผู้ทุกคนที่เขามาสมคลิปวิดีโอของสานกเนาะอ่าต่อจากคลิปที่แล้วอีพีที่แล้วมาเนาะอ่าตอนนี้เบ้าไลก็ไปเก็บพักจะไปคัวกินแล้วเนาะฮะเบ้าไลไปทำกิจกอบแต่งอยู่คัวกินเบิงเบ้าคำน้อยซาดูซาเป็นเบ้าคำน้อยเบิงเฮ็ดดูเนี่ย น้าก็เป็นละเด็ก็เอาเสียมก้นแล้วก็เอาซาลีปอนเซ่ก็เป็นละเด็กจะใสแบบนี้หรือว่าห้องอ้นกก้นหะห้องไอ้นกเป็นหุก้นก้นแบบอันหัวหัวซาลีขุดขุดขุดดินไว้แล้วคำนอยเป็นหุ้นอาซาลีเซอร์บอเนาะเออเอ้ยนกทีขุดขุดขุดฮะเดี๋ยวเราคำนอยเป็นหุ้เซอร์เซอร์เซอร์น้ำหนังเด้ออ่าอ่าโอเคนะทุกคนเนาะ ตอนนี้สนุกก็จะได้ไปขุดฮะเราคำนวยซ่าเนาะแม่อ่ะขุดเลยเฮ้ยแม่ที่ขุดฮะเด้อแล้วลูกชายใช้ลำล่างดีแน่เด้อ อะไรคะว่าพักเตีมส่วน ตั้งดี่ดีแคจะเสี่มอันก้นสก่นั่นเลยก่อนอันนี้ครับว่ายวอย่าให้กำบน้อยใส่น้ำเนี่ยม,มันใส่ก็ได่แต่หนะอดีที่นะั่ยนะดีที่ก็้วมันใา

ngồi lên mà nó จังได้ไอคำน้อยห้อนนี้นะ่ะคำน้อยอันนี้เราบ่เาซา่ใช่แล้วบ่บเซ่เหรอคำน้อยเซ่อันนี้อันนี้บ่เซ่อืมอันนี้เน่อืมหยิบเซ่ อันักตัวเลยก็นี้วเขาเอินหักเหนียงว่าักตามจะอื่นจ้าแล้วอันเอ๊ะน่ะแมนอันนี้เนี่ยอันเขาเอินหักเซี่ยวนะแล้วบ้าเออต้องเมนแหละสิน่ะเขาเอินหักเซี่ย bây giờ nó cũng phong có thằng này ngồi kia em không xếp thằng này ngồi kia บึ่งไอ้คำน้อยกันเนาะคำน้นอยอันนั้นซะแล้วมาฮินี่มาซะติเออนี่มื้อนี้เอานังเฮียนมาอันเซอร์แลีเนาะโอเคทำใล้บุดเนี่ยบึงนังตุง้มคำไหนนี่มอสอดสซนยบุรี อ้าวใส่ใส่แล้วเนาะอันนี้นะเนาะอืมดแล้วมัน็ยังบิดแล้วออมามาทางนี้เฮานะเออนี่ๆๆนี่ยงีคุมนึงนี่เฮาเชื้อแล้วบ่ได้ห่มเหือบ่ได้ใส่นี่คน้อยใส่อืมแล้วบนอ่าโอ้แมงจักจ่งเนี่ดิ นี่หุนอุนอุนเออฮึสุดดีไปมาใส่เขาหนาใส่ทังนีเอา๋าจากซันเลยนะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สานกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันพีงเท่างนี้กันเนาะแล้วพบกันใหม่ในะคลิปต่ตอไปเฉพาะคลิปนี้สานกขอเกล้าคำว่าสบายดีอ้าวสบายดีแด่คำน้อยสบายดี๊ายบาย